สวัสดีครับ วันนี้ Chuan Tiew ของเราจะพาทุกท่านมาเที่ยวศาลเจ้าท่าเรือศาลเจ้าที่มีความยิ่งใหญ่และสวยงามอีกศาลเจ้าหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตศาลเจ้าท่าเรือถือเป็นหนึ่งใน5ศาลเจ้าใหญ่ที่ประกอบพิธีถือศีลกินผักจะตั้งอยู่บนถนนเทพกษัตรีฝั่งขาเข้าจังหวัดภูเก็ตหากท่านขับรถเข้าเมืองภูเก็ตท่านจะเห็นศาลเจ้าทรงสูงตั้งเด่นเป็นตระหง่านอยู่ริมถนนทางด้านซ้ายมือนะครับ อ๊ามท่าเรือเป็นอ๊ามเก่าแก่ที่มีอายุยาวนานกว่าหลายสิบปีซุ้มประตูทางเข้ามีอักษรจารึกงอจินด้านขวาเป็นหนันเชนเหมือนหรือประตูสวรรค์ทางทิศใต้ส่วนด้านซ้ายเป็นเหยียนลู่ต้าเพื่อบ่งบอกว่าเทพประจำศาลเจ้าเป็นพระตระกูลแซ่โง ส่วนซุ้มประตูก็จะจารึกอักษรมงคลหรือตุ้ยเหรียญที่เป็นลายมือของคุณเล่ก๊กเกียวนะครับหรือว่าที่คนภูเก็ตเรารู้จักกันในนามเหมียนเกียว ตัวศาลเจ้านะครับจะเป็นศาลเจ้ายกภายในศาลเจ้ามีความโอด้านขวาของศาลเจ้ามีฐานสำหรับยกเสาโกเตงในช่วงประเพณีถือศีลกินผักส่วนด้านซ้ายมีกงเต็กสูหรือศาลสำหรับเซ่นสรวงบูชาบรรพชนและผู้เคยช่วยงานในศาลเจ้า
ภายใน ด้านขวา
หลังซุ้มประตูมีตัวอักษรมงคล มีความหมายว่าให้ทุกอย่างสงบและราบรื่นนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนศาลเจ้ากันต่อนะครับศาลเจ้านี้มีชื่อภาษาจีนว่าฮกเหลงเกงนะครับก็คือวังมังกรแห่งวาสนา หรือที่ออกเสียงแบบภาษาจีนว่าฮกเลง ฮกเลงเกียงนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นป้ายศาลเจ้านะครับเลข169เผื่อใครถูกหวยด้านในมีธูปมัดแล้วสำหรับสาธุชนนะครับใครที่มาทำบุญก็สั่นกระดิ่งด้วย3ครั้งก่อนอื่นเราก็จะไปจุดเทียนเทียนเป็นสัญลักษณ์แห่งแสงสว่างนะครับเวลาเราจุดเทียนเราก็อธิษฐานถึง ความรุ่งโรจน์ในชีวิตและให้มีสติปัญญาชีวิตจะได้มีแสงสว่างแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของอายุที่ยืนยาวด้วยหลังจากนั้นเราก็จุดธูปนะครับธูปเนี่ยเปรียบเสมือนเครื่องหอมที่ใช้บูชาเทพเจ้าตามคติของศาสนาเต๋าซึ่งประกอบไปด้วยของ5อย่างในการบูชานะครับอันประกอบไปด้วยธูปเทียนดอกไม้ผลไม้แล้วก็น้ำชาหรือน้ำเปล่าเริ่มต้นนะครับก็ด้วยการไหว้เทวดาก่อนหลังจากนั้นเราก็มาไหว้พระในศาลเจ้าแล้วก็จบด้วยการไหว้เหล่าไช่อิ่ว หรือ วิญญาณบรรพชนผู้ที่เคยร่วมงานและช่วยศาลเจ้ามานะครับ จบท้ายด้วยการเผากระดาษกิ้มหรือกระดาษเงินกระดาษทองตามความเชื่อเราเชื่อว่าการเผากระดาษเงินกระดาษทองนั้นจะทำให้เรามีโชคมีลาภนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพยดาทั้งหลายก็จะอวยพรเรา ทำให้เรามีเงินมีทองใช้ตลอดทั้งปีวิธีการเผากระดาษเงินก็ตามที่เคยสอนไปนะครับพับครึ่งพับครึ่งพับครึ่งก็จะเผาง่ายหน่อยอันนี้เรากลับขึ้นมาบนศาลเจ้าอีกครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะพาทัวร์ในศาลเจ้ากัน ส่วนกลางของศาลเจ้านั้นจะเป็นห้องประดิษฐานองค์พระกิ้วองไตเตซึ่งจะมีในช่วงเทศกาลถือศีลกินผักเท่านั้นด้านขวาของศาลเจ้ามีพระยุไลแล้วก็กวนอิมบุตรจ้อกวนอิมองค์นี้เป็นพระใหญ่มากนะครับแกะจากไม้สักนี่ใหญ่ไม่ใหญ่กิมไปยืนให้ดูเลย กิมยังเพิ่งตัวเท่าใจกันเอง องค์นี้สูงประมาณ3เมตรนะครับแล้วก็มีกิมซีนมาจ้อนะครับองค์นี้เพิ่งมาเมื่อประมาณ2ปีที่แล้ว เป็นพระเทียนซองเซ้งโบ้หรือที่เรารู้จักกันในภาษาไทยว่าองค์เทพแม่ย่านางพร้อมด้วยบริวาร ด้านซ้ายของศาลเจ้าก็จะเป็นที่ประดิษฐาน พระฝ่ายผู้ชายนะครับ หรือเราเรียกกันว่าตั๋วพระชาย ตรงกลางประดิษฐานเทพประจำศาลเจ้านะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าจูตั๋วนั่นก็คือองค์พระโปเซ็งไตเต ซึ่งเป็นเทพหมอยาตามคติความเชื่อ ส่วนด้านล่างของท่านนั้นเป็นเทพเจ้าห้าขุนพล หรือที่เรารู้จักกันในนามกอหยาจองกุน ซึ่งเป็นเทพดูแลทิศทั้ง 5 อันนี้เป็นองค์หัวกองไตเตหรือองค์เอลเจียนนะครับ อันนี้เป็นพระเตียนหู้หงวนสวยซึ่งอัญเชิญมาจากศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเต้าโบเกียงเป็นของเก่าแก่ อันนี้เป็นพระเฮียนเทียนสองเตมาทรงแปะวิทย์ที่อยู่หน้าศาลเจ้าจุ้ยตุ๋ยเป็นผู้นำถวายนะครับ นานแล้ว ส่วนอันนี้เป็นกิมซินองค์พระโปเซงไตเตที่แกะไว้สำหรับประกอบพิธีกรรมของศาลเจ้า แล้วก็พระเล่าเอียหรือเตียนหู้หงวนสวยนะครับศาลเจ้านี้ให้ความสำคัญกับพระโปเซงไตเตในฐานะเจ้าอาม ณ ตอนนี้ศาลเจ้าท่าเรือ มีองค์พระเทียบเทียนไตเตหรือพระกวนเซงเต้กุนนะครับ เป็นผู้บัญชาการแทนทั้งหมด ส่วนพระเล่าเอียก็จะบัญชาการในเรื่องของประเพณีถือศีลกินผัก อันนี้เป็นเทพรักษาประตูนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าหมึงศีล ด้านล่างของตัวพระชายก็จะมีพระฮอเอียซึ่งเป็นเทพพิทักษ์ศาลเจ้านะครับ อันนี้คือไหลเตียนเป็นที่ประทับขององค์กิ้วองไตเตด้านล่างมีอักษรจีนนะครับ เกาเฟิงช่างสู่แปลว่าวัฒนธรรมอันสูงส่ง ก็คือเป็นการยกย่องประเพณีถือศีลกินผักนั่นเอง รูปภาพเมื่อกี้ที่เห็น2รูปนั่นคือศาลเจ้าท่าเรือในอดีตนะครับ ตามที่บอกไปว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามของศาลเจ้า แล้วก็อยู่ในที่ต่ำน้ำสามารถท่วมได้ง่าย อันนี้เป็นส่วนนอกของศาลเจ้านะครับ เราสามารถเดินรอบๆศาลเจ้าได้ศาลเจ้ามีความสวยงาม สามารถมาถ่ายรูปกันได้นะครับวิวสวยๆ แต่ว่าแนะนำให้มาตอนเช้านะครับ แดดจะดีแล้วก็จะไม่แยงตา รูปภาพที่ถ่ายกับศาลเจ้าก็จะสวยกว่า อันนี้เป็นซุ้มประตูตามที่บอกไป อันนี้ไม่แน่ใจว่าช่างตั้งใจวาดให้เป็นรูปของโปเซ็งไตเตหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นส่วนของด้านหน้าศาลเจ้านะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปเที่ยวข้างล่างกันต่อ ซึ่งข้างล่างนี้จะมีสมาคมเต็กกานะครับ อันนี้เป็นทางลาดที่เขาใช้เชิญตัวเหรียญขึ้นในช่วงประเพณีถือศีลกินผักนะครับ อันนี้กิมเองก็ขอถ่ายรูปสักหน่อยเพื่อความสวยงาม อันนี้โดนแกล้งนึกว่าถ่ายรูปไม่เราถ่ายวิดีโอ โอเค เดี๋ยวเราจะเดินลงไปในส่วนของข้างล่างกัน ก็ยังไม่จบถ่ายรูปกันต่อไปอีกนึง ไปลงไปข้างล่างได้แล้วแบตจะหมดแล้ว ก็ยังไม่ลงมานะครับ ยังยืนอยู่ตรงทางเข้าประตูยังอยากจะถ่ายรูปกันอยู่ อันนี้นะครับฝั่งข้างๆศาลเจ้าก็จะมีองค์เต้กุนองค์ใหญ่ ซึ่งใครที่ขับรถเข้าจังหวัดภูเก็ตมาก็จะเห็นเต้กุนองค์นี้ตั้งเด่นเป็นตระหง่านอยู่ ข้างถนนนะครับ ฝั่งซ้ายมือสำหรับเต้กุนองค์นี้นะครับ เมื่อก่อนประดิษฐานอยู่บนหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตนะครับเป็น อันนี้เชิญลงมาจากป่าตองด้วยรถเครนนะครับ นอนลงมาแล้วก็มาประกอบร่างใหม่อีกทีที่ศาลเจ้า ก็ตั้งเด่นเป็นตระหง่านใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะได้ ตรงนี้จะมีสวนสาธารณะนะครับ มาออกกำลังกายแล้วก็แวะมาไหว้พระกันได้ เดินมาอีกนิดนึงก็จะเป็นสมาคมเต็กกานะครับ เมื่อก่อนเคยอยู่ตรงสปัมมาก่อน แต่ว่าย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้ว อันนี้เป็นกำแพงเมืองเก่าของท่าเรือ เดี๋ยวมีโอกาสวันไหนเราจะพาลงไปเที่ยวชมในกำแพงนี้กัน อันนี้ตั้งแต่อยู่ภูเก็ตมาก็ยังไม่เคยได้มีโอกาสลงไปเดินเล่นข้างล่างเลย ถึงแล้วนะครับ มูลนิธิคุณธรรมสถานจิ้งอวงเกาะนะครับ เป็นมูลนิธิของสมาคมเต็กกาที่ได้มาเปิดเอาไว้ เมื่อก่อนอยู่ตรงสปัมแล้วก็ได้ย้ายมาอยู่ตรงข้างๆศาลเจ้าท่าเรือนี้ ปกติมูลนิธินี้มีพิธีกรรมแค่ปีละ1ครั้งก็คือการจัดพ้อต่อ แล้วก็จะทำการแจกทานแก่สาธุชนนะครับ ใครมีโอกาสสามารถไปแวะไหว้พระกันได้ มูลนิธินี้เปิดตั้งแต่9โมงเช้าแล้วก็ปิด4โมงเย็นนะครับ แวะไปแวะเวียนกันคุยกับอาแปะที่เฝ้ามูลนิธิกันได้นะด้านในก็จะประดิษฐานองค์พระจี้กง สามารถแวะไปขอพรกันได้ โอเค จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรก็ติชมกันได้นะครับ วันนี้เรามาทำ vlog สั้นๆกัน ยังไงก็ฝากติดตาม ในช่องทางของ YouTube แล้วก็ TikTok ด้วยนะครับ ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ